นายท่านเป็นอะไรไปหรอครับนายคิดว่ายังไงล่ะวิลสัน ที่เขาไม่ยอมให้ฉันไปรับเนี่ย เพราะเขารำคาญ หรือว่าเขาเกรงใจ มันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งสองอย่างอะครับ อาจจะรำคาญก็ได้ หรือเกรงใจก็ไม่น่าจะผิด แล้วเขาที่ว่าเนี่ย เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะครับ ผมเห็นนายท่านช่วงนี้เหม่อลอยบ่อยๆ เหมือนคนกำลังมีความรัก จะเรียกว่าความรักได้ไหมก็ยังไม่รู้เลย เพราะฉันก็ยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเขาคิดยังไง ก็เขาอายุเท่ากับน้องชายฉันนี่นา อีกอย่างนะ การเริ่มต้นของฉันมันเริ่มจากการโกหก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเขารู้ความจริงเขาจะว่ายังไง สู้ๆนะครับนายท่าน ผมเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ฮัลโหลครับ
น้องไอโตะใช่ไหมคะ คือพี่เองนะคะ พี่ที่เป็นผู้จัดการน้องนะคะ พรุ่งนี้พี่ไม่ว่างอ่ะ ขอลาวันหนึ่งนะ
อ้าว แล้วอย่างนี้ ใครจะเป็นคนคอยเสิร์ฟน้ำให้ผมล่ะ
น้องก็ลองหาเพื่อนไปด้วยสักคนสิ แล้วนัดอะไรตั้งแต่เช้า ดูสิ ป่านนี้เจ้าตัวยังไม่มาเลย ไอโตะก็นัดมี่เหรอ แล้วฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องมานัดเจอกันตรงที่ทำงานฉันด้วย นั่นสิ แถมยังนัดแต่เช้าด้วยนะ แล้วดูสิ ป่านนี้ไม่มาเลย
มาแล้วมาแล้ว เป็นไง รอกันนานไหม
แล้วที่เรียกพวกฉันมาเนี่ย มีอะไรเหรอ
ก็ตอนนี้งานถ่ายแบบของฉันไม่มีผู้จัดการนะสิ นามิไปเป็นผู้จัดการให้ฉันได้ไหมอะ
ที่จริงก็อยากช่วยนะ แต่ว่าวันนี้ต้องอยู่ร้านทั้งวันน่ะ ขอโทษที ถ้างั้นก็ให้มี่ไปแทนสิ ไหนๆมี่ก็ไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วอะไปเป็นผู้จัดการให้ไอโตะก็ดีนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะ เธอหน้าถือว่าไปช่วยเพื่อนเนาะ
อืม มิมี่ก็ได้ แล้วแต่นามิเลย
เยี่ยม งั้นตามนี้แหละ เอาละแยกย้าย
อีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะบ่ายโมง เราไปหาอะไรทานกันไหม
อืม แล้วแต่ไอโตเลย
อยากทานอะไรก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะ
ทำไม จะเลี้ยงฉันเหรอ
อืม ใช่ ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่ให้มาช่วยงานแล้วกัน
มาสายนะคะน้องไอโตะ
ขอโทษทีนะครับพี่แจ๊ดคือว่ารถมันติดน่ะ
โอเค ครั้งนี้พี่จะปล่อยไป แต่ห้ามมีครั้งหน้าแล้วกันนะ แล้วนี่ใครล่ะ ทำไมถึงพามาด้วย แล้วผู้จัดการน้องไปไหน
อ๋อใช่ ลืมแนะนำเลย อันนี้พี่แจ๊ดนะ เป็นเจ้าของของที่นี่ แล้วก็ที่นั่งข้างๆ พี่แจ็ค เป็นช่างถ่ายภาพของที่นี่ แล้วเขาสองคนก็เป็นแฟนกัน
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่แจ๊ด ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะ น้อง มิมี่ค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆว่ามี่ก็ได้ อ๋อ ชื่อมิมี่นี่เอง น่ารักทั้งชื่อทั้งคนเลยนะ อุ๊ย พอดีเลย วันนี้นางแบบไม่มา กำลังขาดนางแบบพอดีเลย มาเป็นนางแบบให้พี่ดีกว่า แต่ฉันถ่ายแบบไม่เป็นค่ะ มันถ่ายไม่ยากหรอกจ้ะ เดี๋ยวพี่สอนนิดสอนหน่อย เดี๋ยวน้องก็เป็นละ เอาล่ะ ไปเปลี่ยนชุดกันได้ละ จะเริ่มถ่ายละ ฉันรู้สึกว่าเหมือนมันขาดอะไรไปนะ ที่จริงชุดเซตนี้เนี่ยมันต้องมีนางแบบไม่ใช่หรอ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะ ก็วันนี้นางแบบเขาไม่มา ก็ต้องถ่ายแต่นายแบบสิ
ที่จริงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะนางแบบอะ ไปกันเถอะค่ะน้องมิมี่ ไปไหนหรอคะ ก็ไปเตรียมตัวมาเป็นนางแบบให้โตะไงคะ แต่ว่าฉันถ่ายแบบไม่เป็นนะคะ ก็บอกแล้วไงว่าพี่จะสอนให้ พี่สอนนิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวก็จะถ่ายเป็น อืม ใช้ได้ ตอนนี้พี่คิดว่านางแบบของเราน่าจะพร้อมแล้วแหละ ไปเปลี่ยนชุด แล้วเราไปหาไอโตะกัน ว้ายตายแล้ว ยิ่งใส่ชุดยิ่งสวยเลยค่ะน้องมิมี่ รอกันนานไหมหนุ่มๆ นางแบบของเรามาแล้ว แหม สวยใช่ปะล่ะ มองจนนางแบบฉันเขินหมดแล้วเนี่ย นี่คือไม่ทำงานกันแล้วใช่ไหม จะยืนจ้องนางแบบกันอยู่อย่างนี้เหรอ
ทำสิ อุตส่าห์รอตั้งนาน นี่นึกว่าจะไม่ถ่ายต่อแล้วนะเนี่ย
ไม่ถ่ายต่อได้ไงล่ะ สปอนเซอร์เขายิ่งเร่งงานอยู่ ไง เป็นยังไงบ้าง ฉันคิดไว้แล้วว่ายังไงน้องเขาก็ต้องทำได้
อืม ก็งั้นๆแหละ ยังไงก็สู้ผมไม่ได้อยู่ดี
แหม แกก็นะ ก็เขาเพิ่งจะหัดถ่ายนี่นา ใครมันจะเป็นมืออาชีพเหมือนแกล่ะ ทำได้ขนาดเนี้ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะ โอเคค่ะน้องมี่ออกมาได้แล้ว ต่อไปให้ไอโตะไปถ่ายเดี่ยวค่ะ โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะเนี่ย ว่าจะทำได้ขนาดเนี้ย ถ่ายแบบครั้งแรกเนี่ยนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่แจ๊ดนะคะ ที่ช่วยสอนให้ ไม่งั้นนี่ฉันก็คงทำไม่ได้เหมือนกัน
อันนี้ทำไมยังไม่เปลี่ยนชุดอีก จะกลับแล้วนะ
จะกลับแล้วเหรอ โอเค งั้นรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
อืม เร็วๆนะ เดี๋ยวเราไปรอข้างนอก
รอนานไหม
ไม่นานหรอก แล้วนี่เอาชุดใครมาใส่
พี่แจ๊ดก็ให้ยืมชุดมาน่ะ เขาบอกว่าชุดนั้นมันไม่เหมาะ ก็เลย อยากให้เปลี่ยนชุดใหม่ ขอโทษนะ ที่วันนี้เป็นฉันมา ถ้านามิมาคงได้ถ่ายแบบกับไอโตะ ไอโตะก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่หรอก เพราะเราก็ไม่คิดว่านางแบบจะไม่มาเหมือนกัน แล้วทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ หรือว่า เราทำให้คิดแบบนั้นหรอ
อืม ช่างมันเถอะ ไปไปกลับกันดีกว่า